เอาละครับสวัสดีครับ วันนี้จะมาพบกับ deck profile deck profile Time Dragon นะครับผม เริ่มต้นที่ flag นะครับ flag จะมีด้วยกัน สี่ ใบนะครับ เริ่มต้นด้วย flag ใบที่ หนึ่ง นะครับ เป็น Clock One นะครับผม skill ง่ายๆก็คือนำการ์ดหนึ่งใบเข้าใต้กองครับผม เปิดดูการ์ดสามใบบนสุดนำหนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือเข้า เข้าใต้กองครับผม เออที่เหลือลง drop อืม ใช้ได้หนึ่ง turn ละหนึ่งครั้งนะครับผม ต่อไปคอกที่สองครับ นำการ์ดหนึ่งใบจากบนมือเข้าใต้กองครับผม แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ เมื่อมีการต่อสู้ให้จบการต่อสู้นั้น ต่อไปคอกที่สามครับ ง่ายๆเลยนำการ์ดหนึ่งใบบนมือเข้าใต้กอง call monster จากหลุมหนึ่งใบครับ อืม คอกที่สี่คอกสุดท้ายครับผม ใช้ง่ายๆครับ ใช้ตอนอีกฝ่ายจบ turn ครับผม ทิ้งการ์ดที่เป็น Time Ruler หรือว่านำการ์ด Time Ruler บนสนามลงช่อง drop แล้วก็พลิก flag ใบนี้ โอเค buddy ของเราเป็น Time Ruler นะครับ อืม โอเค เริ่มต้นด้วยที่ buddy ของเรานะครับ ใส่สามใบ Time Ruler Dragon นะครับ เป็นอมเป็น Dragon นะครับผมใส่ได้ทุกโว skill call cost นะครับ จ่ายสอง gauge นะครับนำการ์ดใบบนสุดเข้าสู่ soul เมื่อเริ่มต้นเมื่อเริ่มต้น turn เรานะครับนำการ์ดจากช่อง drop เข้าสู่ soul จนกว่าจะได้ครบสองใบ โอเค แล้วก็ skill อีกอย่างก็คือเมื่อเริ่มต้น Attack Phase ของอีกฝ่าย ใบการ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบ แล้วก็นำการ์ดใบนั้นกลับเข้าใต้กอง มี double attack แล้วก็ soul guard ครับ Time Ruler ด้านล่างที่หนึ่งครับผม skill call cost ก็คือ จ่ายสอง gauge ครับนำการ์ดสองใบบนสุดเข้าสู่ soul เมื่อเริ่มต้น attack เมื่อเริ่มต้น turn ของเรานะครับนำการ์ดสองใบจาก drop เข้าสู่ soul จนกว่าจะเต็มนะครับ แล้วก็ skill อีกอย่างก็คือเมื่อโจมตีนะครับใบเทคอีกฝ่ายหนึ่งใบ แล้วก็นำกลับเข้าใต้กอง มี skill double attack แล้วก็ soul guard เมื่อกี้ใส่หนึ่ง มาส่วนของ monster สามัญบ้างครับ Time แล้วก็อีก skill หนึ่งก็คือ จั่วการ์ดสองใบครับเมื่อมีการ์ดเข้าสู่ soul monster size สาม ใส่สี่ใบครับผมง่ายๆเลยก็คือทิ้งการ์ดใบนี้ครับได้เลือดสามหน่วยและอีก skill หนึ่งก็คือ เลือกการ์ดเอ่อทำลายการ์ดบนสนามเราหนึ่งใบนำใบนี้กลับเข้าใต้กล่องแล้วก็บึ้มการ์ดบนสนามคู่แข่ง โอเคเป็นการบึ้มบนสนามเราแลกกับอีกฝ่าย มอนฟาร์มอีกแล้วจากชุด ที ดี skill ง่ายๆเลยครับเข้าสู่สนามเปิดดูการ์ดสามใบบนสุดนำหนึ่งใบขึ้นมือ และที่เหลือลง drop แต่ถ้าเกิดเราพลิก flag ไปแล้ว ถ้าเกิดเราพลิก flag ไปแล้วสองครั้งนะครับนำการ์ดที่เหลือเข้าเข้าสู่ช่อง gauge โอเคใส่สาม อืมตัวอะไรก็ไม่รู้ครับใส่สามใบครับ skill ง่ายๆเลยครับ เขาแตกทิ้งการ์ดใบนี้จากบนมือครับจ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็ใบเทคอีกฝ่ายหนึ่งใบแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่ง เพราะว่าจะจั่วได้เฉพาะตอนที่พลิก flag ไปแล้วสองครั้งนะครับ ใส่สาม เป็นมอนล่อเป้าครับ ไม่ฝ่ายตีมา call การ์ดใบนี้จากมือครับเมื่อถูกทำลายด้วย turn เมื่อถูกทำลายใน turn คู่แข่งครับและเราพลิก flag พลิก flag ไปแล้วสองจั่วการ์ดหนึ่ง มาส่วนมอนแก้ทางไทม์ดราก้อนครับกับ พวกเมจิกโวทั้งหลายๆแหล่แล้วก็แก้ทางกาก้าได้ในอนาคต พอคอสนำการ์ดนำมันเอ่อนำ Time Ruler จากช่อง drop เข้าสู่ soul นะครับ counter act counter act นะครับอืม นำการ์ด นำการ์ดจาก drop zone คู่แข่งไม่เกินสะไม่เกินสามใบนะครับขับเรียงใต้กอง แล้วก็ ถ้าเกิดเราพลิก flag ไปแล้วสองครั้งจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับ เพราะเราจ่ายหนึ่ง gauge ด้วยนะครับถ้าเกิดจะใช้ skill นี้ รูล่าครับใส่สองใบ skill ง่ายๆเลยครับเมื่อตัวมัน <coughs> เมื่อตัวมันตีหรือว่าถูกทำลายเนี่ยมันจะบึ้มการ์ดอีกฝ่ายบนสนามคู่แข่งหนึ่งด้วย คือแลกกันนะครับประมาณนั้นเลย มี skill triple attack ครับแล้วก็ critical สามโคตรแรงอะ ใบนี้ครับใส่หนึ่งครับผม skill ง่ายๆเลยครับเมื่อเห็นอีกฝ่ายตีใส่ Time Ruler เราเนี่ยคือจ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็จบการต่อสู้เลย เป็นการ์ดที่เออช่วยได้เยอะเลยครับ แล้วก็เพิ่มคีย์ให้เพิ่มคีย์ให้ monster ทุกใบด้วยบนสนาม แล้วก็ เบอร์โนวาครับใส่หนึ่งใบพอ <coughs> มาส่วนของเวทมนต์บ้างครับ ใบ search ครับ search หา Time Ruler อืมจ่ายหนึ่ง gauge ครับแล้วก็ค้นหา Time Ruler ใน กองการครับขึ้นมือหนึ่งใบ มีฟาร์มอีกแล้วครับ ไล่ได้ต่อเมื่อมี Time Ruler บนสนามนะครับ เปิดดูการ์ดสามใบบนสุดนำหนึ่งใบขึ้นมือครับที่เหลือเข้าช่อง gauge ถ้าเกิดเราพลิก flag ไปแล้วสองฮิวสอง เวทฟาร์มครับจ่ายหนึ่ง gauge จั่วสองครับ ถ้าเกิด flag พลิกไปแล้วสามครั้งก็จั่วอีกหนึ่งครับ จ่ายหนึ่งพลังชีวิตจั่วหนึ่งครับ ถ้าเกิด flag พลิกไปแล้วสองครั้งจั่วเพิ่มอีกหนึ่ง เวทเซตครับ การใบ้ครับผม เมื่อการ์ดบนสนามคู่แข่งกลับขึ้นมือ หรือว่ากลับเข้าใต้กอง จะได้ชาร์จหนึ่งจั่วหนึ่งโอเค ไปที่ดีเลย ใส่สองใบครับผม ใบขุดหลุม ขุดหลุมได้หนึ่งใบนะครับ ไม่ใช่ของทีดี อ่า มาการ์ดส่วนที่โคตรโหดเลยครับอันนี้ จ่ายหนึ่งพลังชีวิตนะครับนำการ์ดหนึ่งใบ เออเทคแรกนะครับนำการ์ดหนึ่งใบกับนำการ์ดหนึ่งใบบนสนามคู่แข่งกลับเข้าใต้กอง และเทคที่สองก็คือนำ soul ทั้งหมด บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบกลับเข้าใต้กอง คือแก้ทางพวก เอ่อ พวกแร็กนาร็อกได้ครับ มันแก้ได้เยอะเลยไปนี้ ตัด phase ครับผม ใส่สามและถ้าเกิด flag เราเนี่ยพลิกครบสี่แล้วเราสามารถจ่ายสอง gauge แล้วก็จบ turn อีกฝ่ายได้เลย เป็นใบที่ ก็โหดอยู่ครับ แต่ใช้กับ เจ็บคนไม่ได้ ใบจับ rest ครับผม ถอด soul หนึ่งใบบนสนามเราและจ่ายหนึ่ง gauge นะครับ จับ rest ตาม flag ที่เราพลิกไปแล้วนะ การ์ดที่ถูกจับ rest จะไม่สามารถ stand ได้ ใบตีใน Attack Phase นะครับ ใส่หนึ่งใบ stand ตามที่พลิก flag ไปแล้ว แล้วก็การ์ดที่ stand สามารถตีใน Attack Phase ได้ โอ้ทุกใบบนสนามเราสามารถโจมตีได้ โอเค จากนั้น Time Roller ทุกใบบนสนามสามารถโจมตีได้ โอเค ใส่หนึ่ง list จะมีเพียงเท่านี้นะครับผม ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้